ทุกครั้งนะครับ ถ้าลูกค้าจะมาก็จะ standby นะครับ ผ้าปูเตียง ผ้ารองหมอน ผ้าเช็ดตัวนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดห้องน้ำนะครับ คลิปนี้จะบอกว่านะครับ น้องนะครับ มีลูกค้าตาบอดมานวดนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เห็นและคนดูรู้ว่าทุกคนเท่าเทียมกันนะครับ ผมผมก็จะแบบถึงเขาน้องเขาจะมองไม่เห็นนะครับ ผมก็ปูเตียงเซตเตียงและทำความสะอาดเหมือนกับคนตาดีทั่วๆไปครับ แต่สิ่งที่แตกต่างจากนะครับ คนตาดีก็คือว่าสำหรับคนพิการหรือบกพร่องทางร่างกายนะครับ ผมจะลดให้ครึ่งราคาครับ และก็เจมีลูกค้านะครับที่พิการหรือผู้บกพร่องนะครับ ทาง สายตานะครับ แล้วก็พิการนะครับ แขนขานะครับ หรือมือนะครับ ผมก็จะลดให้ครึ่งราคาทำมาเกือบจะสิบปีแล้วนะครับ นะครับ ก็นี่แหละครับ ไม่แตกต่างแล้วก็ไม่ได้แบ่งนะครับ ว่าน้องต้องตาบอดแล้วก็ทำแบบลวกๆไปนะครับ พร้อมนะครับ นะครับ แล้วก็นวดเสร็จนะครับ ก็จะไปส่งนะครับ ตอนที่น้องเข้ามาก็จะรับนะไปรับน้องนะครับ ข้างล่างนะครับ แต่วันนี้ฝนตกครับ ต้องเรียกมอเตอร์ไซค์ให้น้องเขานะครับ เพื่อส่งน้องเขาขึ้นรถไฟฟ้านี่ครับความ